ลงตะกร้อครับริมมูลครับวันนี้กลางคืนนะครับ ขนมปังลำนะครับ ขนมปังลำแล้วก็ไฮเกตนะครับ แล้วก็ น้ำน้ำหัวเชื้อข้าวหมักนะครับ
จูเนียร์ลองลนเบ็ดนะลูกนะพ่อจ๋าจะตี
ออกมาพี่อ้วน
พี่เบิร์ดคะ
ขา
น้ำมันรถแรงใช่ไหม
แมงกะไฟค่ะรถแรง
รถแรงครับ คะ
ลงไปห้าคันนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับตรงนี้
นิวรอหนูด้วย
อ้วนจะลงมาแล้ว
นี่มึงเบิ่งเวททั้งเครื่องเวนเดอร์ครับ
กูอยู่พี่
มัน
<laughs>
มันยังมันบอกบอกกลับไปหาเบ็ด
จะไปเอาคิปเปอร์อยู่ว่าเบิด
นี่คือเผย
จับหางอยู่แล้วจับหาง โดนนะครับโดนของใหญ่เลยครับ ลงได้แป๊บเดียวครับ
เปล่าอ่ะ
ลงได้แป๊บเดียวครับ มีแฮนด์
แต่เวทใหญ่ๆแบบ
อ่ะเวทเบอร์แปดอยู่ตรง มันใจไหนอยู่
ถึกตัว ถึกถึกขั้นพอดีเนาะครับ
เบอร์แปดเบิร์ดอ่ะเปลี่ยนเป็นเบอร์แปดเบิร์ดเปลี่ยนแค่นี้
เดี๋ยวมันเอาขั้นแรงเนาะ
แต่ว่าถ้ามันกินเริ่มแรกเลยก็ยิงโบราณอยู่ฟ้าใหญ่แล้ว
อืม
อุ้ย
ครับเกียรติครับ ต้องมีเกียรติเนี่ยครับตรงนี้
บิ๊กเบิ้มเลยครับ
ต้องมีเกียรติโลเนี่ย เดี๋ยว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  หาง เห็นหันหางครับ โอ้ย ตัว เดี๋ยวอยู่ที่ตัวเบ็ดเบอร์แปดนี่ ถ้าเบ็ดเบอร์สิบนี่บ่ยานงานอย่างเดียว
ก็เยอะมันหนึ่งไอ้ควายผ้าแลนนี่ที่ครับ
อันนี้มันเบ็ดเบ็ดเบอร์
มันจะขาดคันลง
กินแล้ว เปิดแล้วเดี๋ยวสวิงกับบุญ
มันมีหยังเลย
เดี๋ยวอยู่ดีโดนเกิด
บ่มีครีใน ในรังในกล่องบ่มีครีมบ่ครับ
มันมัน หมดเป็นมันถือเขาที่ อือว่าแต่ว่า อู้เขาเรื่อง
อู้เต็มปาก
ค่อยๆเดี๋ยวค่อยให้ให้มันหันหางหันหางเอ้า รวบ ใจเย็นๆ อืมฟ้า เรียนหากันที่ เพราะว่า เพราะว่ามีแน่นอนเจ็ดไงก็เจ็ด มา
เอาจนเบิดแรง
บ่เดี๋ยว เย็นเย็นเย็น เดี๋ยว เดี๋ยวมันหันหางงามจะจับเอา มันจะมีเสียงใจ
พอได้ เบิดเบิดถือก่อนอยู่บ่เบิดสิ
โอ้โห
สิไปหาในบ้าน
ปวดแขนแล้วครับ คันก็เล็กครับ คันเล็กตัวเบียดเบอร์แปดเองครับ
สิไปหาในบ้านเขา
ปลาไทย เอ้า ยังว่ายัง
แล้วมันหัวจะเข้าจะจับ
โอ้โห ขันห้อย ข้ามีน้อย
เนี่ย
โอ้ยปวดแขน
เมาแพ้
เบิดอะ ของกูกับมึงเนี่ยเบิดก่อนกัน ทางเบิดเขาว่าไม่คิดแน่นอน
ตัว
อืม เขาว่าไม่คิดแน่นอน เอ้าเอ้าโอ้ยบ่ถึงทางเนาะ ผมอย่างใจเย็น เดี๋ยวหันหัวให้ถึงข้างเลย นี่นะรอบนี้เอาเอาก้มก้ม รอขึ้นอยู่ บ่บ่หน้าทางนี้ เออ แล้วไปหลักเงี้ยมันเลยเอาเอาเอา ตัวอะไรวะ โอ้ยว่ามีสวิง คอยคิดอยู่เขาว่า
คือจะมีเงินเจียวไปไหนได้ครับ
คอยคิดอยู่เขาว่าเขาจะเอาสวิงมานำอยู่คอยคิดอยู่ ใช่ไอ้ตอนเลย ปลาไม่ยอมนะ กำหูเลยบ่ กำหูเลยบ่ เขาเสียเขาเสีย หายแล้วเขาเชื่อ เสียมาให้ได้ หรือว่าของของของกำกำหูกำหูยกขึ้นสองข้าง โอ้มาแล้วครับ
ตามไปพูด
ยังอีกตาม โอ้ ตามไป กลัวเนี่ยเนาะ
มาแล้วครับ
เบ็ดขันหน่อยเนาะ บ่คิดว่าเจอไงโอ้ยผมสิ สิบกว่ามีแน่นอนสิบกว่า ถ้าชื่ออะไรนะ
สิบโลกว่า หมาน ไปกำเลย ไปเถอะอีก
ปวดเมื่อย
โชคดีแท้ เอาเอาเพี้ยนเอาได้ทีหนึ่งบ่ได้ครับ
ตัวนี้ต้องมีสิบกว่าโลแน่นอนครับ
แม่นอยู่ครับ
โหดจัด
มันถือของ เสียบอลเดียวมันดุด สักใหญ่ตัวใหญ่
มีหลายตัวอยู่แล้ว
หลายตัวอยู่ครับ เพราะว่ามันถือแล้วมันจะบ่ค่อยมากินแน่นอนครับ
ผมสิวนกินนี่บ่จัก
รับสิบบอก
ผมว่าต้องมีสิบ
กระปวดนะเว้ย
นี่ครับ
เอา
เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านครับ ผมว่ายังไงต้องมีสิบกว่าโลแน่นอนครับ
แม่นครับ มันหลายเลย
โอ้ มาดูกันครับ มาถึงบ้านแล้วครับ ไปตั้งแต่ตอนไปถึงหมายประมาณสี่ทุ่มนะครับกะว่าจะไปนั่งเล่นนะครับ ตอนนี้ประมาณหกทุ่มนะครับ กลับมา ก็ตั้งแต่ตัวนี้เข้าก็มี เงียบเลยครับ แล้วก็มีพวกปลาเล็กปลาน้อยมาเล่นเหยื่อ แล้วก็เงียบครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ โอ้ ฮึบ โอ้โห สุดยอดครับใหญ่จริงๆครับ ลองมาดูกันครับ สิบพอดี เห็นไหมเห็นไหม
ให้อยู่
ชัดบ่เออไฟสอง
สิบโล
สิบกิโลพอดีครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับ สิบโลเป๊ะ อู้ทำไมตัวเหมือนโคตรใหญ่เลย นะลองชั่งดูอีก สิบกิโล สิบกิโลพอดี เห็นไหม นี่ครับปลาสิบโลโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ สูตร เอ่อ สูตรน้ำหมัก ข้าวหมักสูตรข้าวหมักข้าวหมักยีสต์เนี่ย แล้วก็มีไฮเกรดนะครับ เหยื่อก็จะมีไฮเกรด รำนะครับแล้วก็ ขนมปังครับสามอย่างนะครับก็เน้นหนักไปทางขนมปังนะครับ สำหรับงานสวายนะครับนะครับสุดยอดครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ ดูหางครับ <laughs> โอ้โห ไล่มาทางหัวหน่อย นี่ครับบิ๊กหวายบิ๊กหวายโอเคไปแล้ว